ครับก็กลับมาต่อกับ Monster Paradise ตอนที่ 122 กันเลยนะครับ รวมตัวกับเจ้าอ้วน อย่าบอกใครถึงเรื่องที่ฉันบอกนาย แม้ว่าเมล็ดพันธุ์ชีวิตเสริมของหุ่นเชิด ตอนแรกจะดูไม่ทรงพลัง เมื่อฉันเลื่อนเป็นระดับหลุดพ้น ทักษะจากเมล็ดพันธุ์ชีวิตนี้ จะพัฒนาเป็นทักษะลับ ที่สามารถช่วยชีวิตนายได้ ฉันแนะนำให้นายเลือกเมล็ดพันธุ์ชีวิตนี้เช่นกัน เมื่อนายเลื่อนเป็นระดับทองแดงในอนาคต ฉันได้ยินเรื่องนี้จากพี่ชายฉันที่มาจากราชวงศ์ มันเป็นข้อมูลหายาก เจ้าอ้วนลดเสียงลง เมื่อเขาบอกเรื่องนี้กับหลินฮวง หลินฮวงรู้ว่าถ้าเขาไปหุบเขาหมอกกับเจ้าอ้วนและเลื่อนเป็นระดับทองแดง เจ้าอ้วนจะต้องรู้สึกแปลกที่เขา กับความเร็วในการเลื่อนชั้นของเขาเป็นแน่ ไม่เป็นไร ฉันจะรอให้เขาเลื่อนระดับ และโน้มน้าวให้เขากลับไปขณะที่ฉันอยู่ในหุบเขาเพื่อเลื่อนระดับ หลินฮวงคิด ข้อมูลนี้ไม่ได้มาง่ายๆนะ ขอบอก ฉันจะบอกนายเพราะนายคือน้องชายของฉัน ฉันเป็นคนดี ใช่ไหมล่ะ เจ้าอ้วนคุยโต เอาล่ะ ฉันจะช่วยให้นายบรรลุ งานของนาย เมื่อมันเสร็จสิ้นนายก็ออกไปได้เลย ขณะที่ฉันจะอยู่ที่นี่เพื่อจัดการบางอย่าง หลินฮวงแนะนำ ฟังดูเหมือนนายจะมีแผน ส่งข้อมูลการติดต่อของนายมาให้ฉัน ฉันจะจองตั๋วไป เมืองปาฉีเพื่อนาย เราจะพบกันที่เมืองปาฉี เจ้าอ้วนจ่ายค่าตั๋วให้หลินฮวง เพราะเขาเป็น คน ร้องขอความช่วยเหลือ ไม่เป็นไร ฉันจะจ่ายค่าตั๋วเอง แม้ว่าฉันจะไปช่วยนาย ฉันก็ต้องไปที่นั่นอยู่แล้ว หลินฮวงปฏิเสธ ขอความช่วยเหลือจากเจ้าอ้วน งั้นฉันจะพานายไปกินมื้ออาหารดีๆสักมื้อ เจ้าอ้วนต้องการตอบแทนหลินฮวง ได้ เจอกันอาทิตย์หน้า หลินฮวงวางสาย พี่คะ พี่กำลังคุยกับใครอยู่น่ะ หลินชินเดินลงบันไดมา และเห็นหลินฮวงกำลังคุยวิดีโอกับใครบางคนอยู่ เพื่อนพี่น่ะ เขาขอให้พี่ไปหุบเขาหมอกกับเขาสัปดาห์หน้า นั่นไกลไหม หลินชินไม่เคยได้ยินเรื่องสถานที่นั้นมาก่อน มันต้องใช้เวลาเดินทางอย่าง มากกว่า 20 วัน <coughs> ขออภัยครับ เขากำลังเลื่อนขั้นเป็นระดับทองแดงและต้องการให้พี่ช่วยเหลือ พี่เองก็มีเรื่องสำคัญต้องจัดการแถวนั้นพอดี พี่เลยตอบตกลงไปน่ะ โอ้ หลินชินดูเหมือนจะไม่พอใจ พี่จะให้เงินสำหรับค่าอาหารและค่าขนมน้องไว้ พี่จะกลับมาตอนปลายเดือนกันยา หากน้องยังอยากจะซื้ออะไรน้องก็ซื้อเลย ไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน จากนั้นหลินฮวงก็โอนเงินให้เธอ1 ล้านเครดิต1 ล้าน หลินชินกรีดร้องมันมากเกินไป ไม่เลย ตอนนี้พี่คือนักล่ามอนสเตอร์ระดับเหล็ก จะขายได้มากกว่า 10,000 เครดิต และพี่จะได้รับอย่างน้อย 100,000 เครดิตสำหรับซากมอนสเตอร์ระดับทองแดง พี่สามารถหาเงิน1 ล้านได้ภายในไม่กี่นาที เขตป่าเงินไม่จำเป็นประเด็นหลักสำหรับหลินฮวงอีกนับแต่เขากลายเป็นนักล่า สิ่งที่เขากังวลตอนนี้คือคริสตัลชีวิต1 ล้านคริสตัลจะเทียบได้กับคริสตัลชีวิต10 ปี หากอยากจะรวยก็ต้องเป็นนักล่า แม้ว่าหลินชินจะรู้ว่านักล่าหาเงินได้ดี เธอก็ไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ถึงอาชีพนี้ ตอนนี้เธอเพียงเข้าใจว่าทำไมนักล่าทุกคนจึงร่ำรวย หนูเองก็อยากจะเป็นนักล่าเช่นกันเมื่อหนูโตขึ้น ทำไมน้องจึงต้องไปแข่งกับคนอื่นตอนนี้ น้องควรจะมุ่งเน้นไปที่การเรียน หากน้องจบการศึกษาจากโรงเรียนชื่อดัง น้องอาจจะมีชีวิตที่ดีกว่าพี่ หลินฮวงลูบหัวเธอ หนูจะกลับไปที่ห้องของหนูเพื่อฝึกทักษะปืนของหนู ไปเถอะ นอนพักเสียบ้างนะ พยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุด หลินฮวงเตือนเธอ ค่ะ หลินชินตะโกนขณะที่เธอเดินขึ้นบันไดไป3 วันผ่านไปและวันหยุดหน้าร้อนของหลินชินก็เริ่มหมดลง เธอได้เข้าร่วมกับชั้นเรียนของสถาบันนักล่าสำรองเป็นอย่างเป็นทางการ ตามที่ได้วางแผนไว้ หลินฮวงมุ่งหน้าไปที่เมืองปาฉี1 วันก่อนมุ่งหน้าไปที่เขาหมอก เขาเข้าพักโรงแรมใกล้กับจัตุรัสกลางเมือง และโทรหาหยินหวังยี่ ฉันถึงแล้ว นายอยู่ที่ไหน เขาโทรหาเจ้าอ้วน <coughs> ขออภัยครับ <coughs> ฉันมาถึงตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เจ้าอ้วนทำเสียงขี้เกียจ ฉันกำลังงีบหลับอยู่เลย และนายก็โทรมาหาฉัน มาที่โรงแรมฉัน ฉันยังคงมีห้องว่างอยู่ในห้องสูทของฉัน ฉันเพิ่งจะเช็คอินที่โรงแรมไป หลินฮวงไม่ต้องการนอนห้องเดียวกับคนช่างพูด เร็วมาก นายพักโรงแรมไหน เจ้าอ้วนถาม ฉันอยู่ที่โรงแรมหยุนหมาน แล้วนายล่ะ ช่างบังเอิญเสียจริง ฉันก็พักอยู่ที่โรงแรมหยุนหมานเช่นกัน เจ้าอ้วนตื่นเต้น มีโรงแรมเพียง3แห่งรอบๆจัตุรัสกลางเมือง ที่นักล่าจะเลือกใช้บริการ หลินฮวงไม่แปลกใจเลย นายอยู่ชั้นไหน เจ้าอ้วนถาม ฉันอยู่ชั้น11 17มีอะไรหรือเปล่า ฉันต้องไปหานายสิ ฉันอยู่ชั้น29รอฉันเดี๋ยวนะ ฉันกำลังไปหานาย จากนั้นเจ้าอ้วนก็ถาม นายอยู่ห้องไหน 1721 หลินฮวงรู้ดีว่าถ้าเขาไม่บอกหมายเลขห้อง เจ้าอ้วนคงจะไล่เคาะทีละห้องเพื่อหาเขา เจ้าอ้วนกดกริ่งหน้าประตูห้องเขาไม่นานหลังจากที่วางสาย เขาพยายามจะกอดหลินฮวงแต่หลินฮวงก็หลบเขา ว่าทักษะการเคลื่อนไหวที่สุดยอดของนายอยู่ระดับไหนแล้ว ระดับเหล็กขั้นสองหลินฮวงโกหก เร็วมาก เจ้าอ้วนคิดว่าหลินฮวงเพิ่งเข้าสู่ระดับเหล็กได้ไม่นาน และจำเป็นต้องใช้เวลาเพื่อเป็นระดับเหล็กขั้นสอง ฉันเก่งไงล่ะ นายไม่มีทางทำได้แบบฉันหรอก หลินฮวงคุยขม ทักษะชีวิตอะไรที่นายกำลังฝึก เจ้าอ้วนอยากรู้ วิชาโจมตีพยุหะ หลินฮวงยอมบอก นั่นมันแพงมาก นายบอกฉันว่านายจนไม่ใช่เหรอ เจ้าอ้วนจำได้ว่าหลินฮวงไม่อาจซื้อได้แม้กระทั่งเต็นท์พกพา ฉันได้รับมันมาจากรัฐบาลกลางเป็นรางวัลที่ต่อต้านฝูงมอนสเตอร์ หลินฮวงยิ้ม บ้าจริง เจ้าอ้วนคิดถึงเรื่องนี้แล้วส่ายหัว มันจะไร้ประโยชน์หากฉันได้รับทักษะชีวิตนั้น ฉันไม่ได้มีคุณสมบัติเท่านายและผลของการฝึกวิชาโจมตีพยุหะจะให้ผลเสียมากกว่าทักษะอื่น สำหรับนายมันต่างออกไป หากนายฝึกจนถึงระดับ6มันจะเทียบเท่าได้กับทักษะชีวิตขั้นสูงสุด นั่นแหละคือเหตุผลที่ฉันฝึกวิชาโจมตีพยุหะ หลินฮวงไม่ต้องการบอกเจ้าอ้วนว่าเขามีวิชาโจมตีพยุหะจนถึงขั้น8แล้ว หลังจากที่พูดคุยกันสักพัก เจ้าอ้วนกล่าว ฉันควรจะกลับไปห้องของฉันได้แล้ว ฉันจะลงมาหานายประมาณ5 ทุ่มให้5 โมง ไปกินอาหารเย็นด้วยกันเถอะฉันเลี้ยงเอง เจ้าอ้วนได้ออกไปตอนบ่ายสอง หลินฮวงอ่านข่าวเกี่ยวกับมอนสเตอร์ในหุบเขาหมอก ในไม่ช้ามันก็เป็นเวลา5 โมง และเจ้าอ้วนก็มาหาเขา นายอยากกินอะไร อะไรก็ได้ ขอแค่อร่อยก็พอ หลินฮวงไม่เรื่องมาก เนื่องจากนายไม่เรื่องมาก งั้นฉันจะพานายไปที่หนึ่ง เจ้าอ้วนโบกมือ ตามฉันมา หลังจากเดินอยู่10 นาที พวกเขาก็มาถึงโรงแรมเกรซ หลินฮวงได้ยินเกี่ยวกับโรงแรมแห่งนี้มาก่อน มันมีขนาดใหญ่และมีสาขาอยู่ที่เมืองปาฉี ขณะที่หลินฮวงเดินตามหลังเจ้าอ้วนเข้าไป พนักงานก็ทักทายเจ้าอ้วน หลินฮวงคิดว่าเจ้าอ้วนอาจจะเป็นลูกค้าประจำ พวกเขาไปห้องส่วนตัว หลินฮวงดื่มชาขณะที่เจ้าอ้วนสั่งอาหาร ผ่านไปสักระยะ หลินฮวงก็ขอไปห้องน้ำ ระหว่างทางไปห้องน้ำ หลินฮวงก็เห็นชายในชุดเสิร์ฟเดินออกมาจากห้องน้ำ เขาดูเหมือนเจ้าอ้วนมาก แต่ตัวใหญ่และสูงกว่า เขามีอายุประมาณ40 ปี หลินฮวงพบว่ามันแปลกๆ เมื่อเขากลับไป หลินฮวงก็อดที่จะถามเจ้าอ้วนไม่ได้ว่า เจ้าอ้วนเชฟของโรงแรมเป็นอะไรกับนาย มีอะไรหรือเปล่า เจ้าอ้วนเงยหน้าและถาม จากนั้นหลินฮวงก็เล่าเกี่ยวกับเชฟวัยกลางคนที่เขาเห็นก่อนหน้า โอ้ นายเห็นพ่อฉันงั้นเหรอ ฉันคิดว่าเขาจะไม่เข้างานวันนี้เสียอีก นายโชคดีนะเนี่ย เจ้าอ้วนพูดไฟแลบ พ่อของนายคือเชฟ หลินฮวงไม่รู้อะไรเกี่ยวกับตระกูลของเจ้าอ้วนเลย และเป็นเจ้าของโรงแรมด้วยเจ้าอ้วนอธิบาย อย่างนี้นี่เอง ไม่ว่าเชฟจะได้เงินมากแค่ไหน หลินฮวงก็ไม่คิดว่าเงินนั้นจะเพียงพอสำหรับการเลื่อนเป็นระดับเหล็ก แต่เนื่องจากพ่อของเขาคือเจ้าของโรงแรม นั่นจึงเป็นไปได้ นั่งอยู่นี่ก่อนนะ ฉันจะไปในครัวและบอกให้พ่อทำอาหารจานที่ดีที่สุด นายจะต้องรักพวกมัน หลินฮวงเคยลองกินอาหารของเจ้าอ้วนมาก่อน มันอร่อยมาก เขาต้องเรียนรู้มันมาจากพ่อเขา หลินฮวงตื่นเต้นมากที่จะได้กินอาหารของพ่อเจ้าอ้วน เจ้าอ้วนเดินไปที่ห้องครัวและ10 นาทีต่อมา เขาก็กลับมาเขายิ้มขณะที่พูดกับหลินฮวง วันนี้พ่อของฉันมีธุระที่เมืองปาฉี นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเขาจึงมาที่โรงแรม เขาเห็นว่ามีผู้คนมากมายมารับใช้บริการในโรงแรม ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจมาช่วยงาน นายโชคดีมากที่ได้เจอกับพ่อของฉัน แม้ว่าพ่อฉันจะเป็นเจ้าของโรงแรมนี้ ฉันก็ต้องจ่ายค่าอาหารอยู่ดี ไม่มีส่วนลดสำหรับฉัน มันคือกฎที่พ่อของฉันตั้งขึ้น แต่เนื่องจากวันนี้นายมาด้วย เขาจึงทำอาหารให้เรากินฟรี หลินฮวงรู้สึกอับอายที่ได้ยินมัน มันไม่ใช่เรื่องดีที่ฉันจะแหกกฎ ไม่ นายไม่ได้ทำ เขาเป็นคนจ่ายมันเอง ฉันรู้จักเขาดี เจ้าอ้วนอธิบาย อาหารถูกเสิร์ฟหลังจากนั้นไม่นาน อาหารส่วนใหญ่ดูง่ายๆและเล็ก มีอาหารอยู่3จานและ ถ้วยซุป แต่หลินฮวงก็สามารถบอกได้ว่าพ่อของเจ้าอ้วนได้ใช้ความพยายามอย่างมากในการปรุงพวกมัน ทุกครั้งที่เขา กัดหลินฮวงก็ไม่อาจ ลืมรสชาติของมันไปได้เลย มันเป็นรสชาติที่เขาเคยสัมผัสเมื่อตอนอยู่ที่โรงแรมสเตเบิล หลินฮวงประทับใจกับอาหารมื้อนี้มาก หลังจากมื้อเย็นพ่อของเจ้าอ้วนก็มาพบกับเขา หลินฮวงรู้ว่า นี่คือพ่อของเจ้าอ้วน ที่มอบมื้ออาหารสุดหรูให้เขา มันเป็นการเลี้ยงขอบคุณที่ดูแลเจ้าอ้วนนั่นเอง ไม่ต้องกังวลนะครับ ผมจะนำเจ้าอ้วนกลับมาอย่างปลอดภัย หลินฮวงตั้งใจ ก็จบไปแล้วนะครับกับ Monster Paradise ตอนที่ 122 พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ